สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาดูรถตัดหญ้าฉบับมินิคูโบต้าครับ โรตารี่อันนี้ลากได้สบายเลยอะ เครื่องตัดหญ้าครับ เอ้คูโบต้ารุ่นฉบับคุณปู่นะ รุ่นไหนไม่รู้ นี่เลยครับประหยัดน้ำมันครับสามสูบ ติดตั้งเครื่องตัดหญ้าครับตัด บริเวณหน้าบ้านก็ได้ตัดตามสวนก็ได้ครับ คูโบต้า ใบมีดเขาคมมากครับ แหมดู L สอง L L สองพัน L สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอ้ เครื่องหนึ่งก็ดูแล้วไม่แพงนะ เนี่ยรถคันเนี้ย แต่ว่าใช้ดีมากเลยครับคูโบต้า เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ในการตัดหญ้า อันนี้ เอามาตัดหญ้า สบายๆครับ คราวเดียว ตัดตามสวนก็ได้ ถือว่าลงทุนไม่แพงครับ ต่อเข้ากับโรตารี่ครับ อันนี้ไม่อันตรายนะไม่กระเด็นครับ หางก็ใช้ตรงหางยกฐานนั่นแหละ โอ้ยเอามาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ซื้อเห็นขายเยอะเลยนะ เนี่ยรุ่นเนี้ย อู้ ไม่ต้องเอาใช้แรงงาน คนเท่าไหร่ ขับได้สบายๆ ไม่เหนื่อย L สองพัน <laughs> เครื่องไอเป็นรถคูโบต้าครับฉบับคุณปู่ แบบนี้จมก็เอาขึ้นง่ายนะตัวเขาเบานะ โอ้ดูดูยางเขาอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูซูมให้ดู ยางเขาก็แตกแล้วนะ น่าจะเพิ่งซื้อมาหรือเปล่าครับ ใช้ประโยชน์ได้ดีครับ ลงทุนไม่แพงหรอก ประมาณเนี้ย อันนี้ถึงแสนไหมเนี่ย ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงนะ
ถอยถอยถอย
<laughs> แล้วเครื่องตัดหญ้านี่ก็ประมาณสองสามหมื่นถึงไหม ประมาณนี้แหละ ตัดตามสวนได้เลยครับสิบยี่สิบไร่สามสิบไร่ห้าสิบไร่สบายสบายสถานที่แคบๆเข้าได้ครับ